อ้าวสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับน้องอะไรครับ
ชีตาห์
วันนี้เราจะมาเล่นของเล่นกันนะครับ อันนี้ก็คือของเล่นที่เปิดกล่องมานี่ครับ เป็นแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ นี่อันนี้คาโนทอรัส เดี๋ยวเราจะไปหมุนไข่ที่อยู่ตรงนี้กันอ่ะมาสิครับ สักหนึ่งลูก มาแล้วนี่อันนี้ได้ไข่เรียกว่าสีอะไร
เขียว
ภาษาอังกฤษว่าไง
กรีน
green บึ้ง เฮ้ย อันนี้เรียกว่าอะไร เป็นสัตว์ปีกหรือสัตว์น้ำหรือสัตว์บก
สัตว์ปีก
สัตว์ปีกนี่ชื่อว่าอะไร แพรอะไรนะ เทโร ซอเรีย ประมาณนี้แหละมั้ง น่าจะอ่านประมาณนี้แหละ มาแล้ว มาเปิดให้ดูหน่อยสิครับ ดูรูปต่อไปเราจะดูไปดิอย่าดึงอย่างนี้อย่าดึงอย่างนี้ ดึงอย่างนี้มันจะขาดลูก เห็นไหม เราแค่บีบพอ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยตัวนี้เรียกว่าอะไรครับ
ไม่รู้
อ่ะ นี่เดี๋ยวจะสอนดึงใหม่ นี่ อ่ะวิธีบีบบีบไหนลองบีบสิ ค่อยๆบีบอันนี้เรียกว่า อะไร หน้าตามันคล้ายๆใคร
บลู
บลูตัวไหนที่อยู่ในนี้ตรงเนี้ย โอเค อ่ะต่อไปดูกล่องถัดไปดีกว่า นี่อันนี้เราเปิดแล้วมันจะมาเป็นพวกประเภทนี้ใช่ไหมครับ ไหนลองดูซิ เตรียมตัวหมุนมา สักสองลูกก็แล้วกัน เอ้ยอันนี้ได้ ตัวนี้น่ารักนะครับแต่ยังไม่ประกอบอีกตัวหนึ่งซิ
สองตัวนี้แหละ
ที่ได้เปิดด้วย นี่ยังไม่ประกอบนี่ตัวนี้ประกอบแล้วหน้าตามันจะเป็นแบบนี้ นี่ครับ อันนี้อีกแบบหนึ่งโอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายเลย